สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดินแปลง เจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ สภาพเป็นที่นานะครับ แล้วก็ นี่นะฮะอันนี้นะครับ แล้วก็รกมากด้วยนะครับ ถนนก็ไม่มีสภาพเป็นทางนะครับ อ่า ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับ ที่ตรงนี้ อยู่ที่ คลอง ยี่สิบสี่ นะครับตำบลศรีษะกระบือนะครับ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ตรงนี้ เจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับ หน้ากว้างประมาณ สิบ เมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ แปลงที่นานี่นะครับ ดูบรรยากาศแล้วกันครับ เขาก็ทำนานะครับ ที่เนี่ยหมุดเนี่ยอยู่ตรงเสาไฟต้นนี้นะครับ เสาไฟแล้วก็ไปหาต้นมะพร้าวนะครับ เดินไม่ได้เลยฮะหญ้าขึ้นเต็มเลยนะครับ ให้ดูโฉนดแล้วกันนะครับ นี่ครับโฉนดครับ โฉนดเลขที่ สามเจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ที่ดินอ่าเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับเจ็ดสิบแปดตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับ นี่นะฮะ อ่า ถนนก็ค่อนข้างรกครับ ถ้ารถกระบะก็พอเข้าได้นะครับ นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งก็ คงยากนะฮะ ถนนก็เป็นถนนลาดยางเก่านะครับ ถนนลาดยางเก่านะครับ ตอนนี้หญ้าขึ้นปกคลุมหมดเลยนะครับ เป็นโครงการเก่า หาหมุดอยู่ตรงเสาไฟต้นนี้นะครับ ไปหาต้นมะพร้าวนะครับ หน้ากว้างประมาณสิบเมตรนะครับ อ่า ประมาณสิบ อ่าสิบสองเมตรครับ โทษทีครับ อ่า หน้ากว้างสิบสองเมตรนะครับ ดูจากผัง ผังแปลงที่ดินแล้วนะครับ หน้ากว้างประมาณสิบสองเมตรนะครับ อ่า ที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคานะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ห่างจากถนนเลียบคลองยี่สิบสี่นะครับ เข้ามาประมาณ อ่า ห้าร้อยเมตรนะครับ น้ำไฟก็ห่างอยู่ห้าร้อยเมตรเลยนะครับ นะครับ ห่างอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สภาพก็อยู่กลางทุ่งนานะครับ น้ำไฟห่างอยู่ห้าร้อยเมตรได้นะครับ นะครับ ก็ฝากไว้แบบนี้เลยกันนะครับ ที่มาแบบนี้ก็ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ นะครับ หรือถ้ามีการปรับปรุงทำถนนปรับสภาพยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ สวัสดีครับ